นี่พี่น้องแมงคับนี่ บ้านเจ้ามีบ่บ้านทุกเจ้าเคยมีบ่เอิ้นว่าหยังบ้านทุกเจ้านี่แมงคับเห็นบ่ทุกคนนี่ แมงคับเห็นบ่ทุกคนนี่ ตายอยู่อ่าแมงคับจะเป็นจังไดไปเบิ่งกันเลยเนาะอ่าอุปกรณ์ที่เฮาจะถือไปเคาะแมงคับนั่นก็มีของ ของของให้เบิ่งของอยู่ใช่ว่าของนี่ ของพี่น้องนี่ของใหญ่ๆนี่เห็นบ่ มีของหน่วยหนึ่งแล้วก็เฮาสิมีไม้เนาะหรือว่าสิเอาหยังก็ได้เนาะไปทุบใส่ต้นไม้หั้นนะให้มันตีงแล้วก็ให้แมงคับนั่นตกเออเฮาไปเบิ่งกันเลยข้อยไปเอาอุปกรณ์ต้นไม้ต้นนี้แล้วข้อยสิเคาะให้เบิ่งนี่สำหรับต้นที่แมงคับมักอยู่ก็คือ
นี่ค่อยฮอดพี่น้องเอ้ย
เบิ่งมีต้นหยังแหน่มีหลายต้นอยู่แต่หลักๆก็คือจะมีต้นหมากเบนภูพี่น้องมันมักเกิดตามโคกต้นหมากเบนภูแล้วก็ ต้นไม้ดู่ก็มีมันมักอยู่ไม้ดู่ไม้แดงต้นกระบก ต้นไม้จิก มันมักอยู่นะต้นนี้ จำพวกนี้มันมักอยู่แมงคับนะเดี๋ยวข้อยจะลองเคาะเบิ่งเลยอ่ะพี่น้องกระป้อมกระป้อมกระป้อมเออเออ ปงไม้ลงก่อนข้อยสิให้เบิ่งกระป้อมพี่น้อง ข้อยสิเอาให้เบิ่งกระป้อมเด้อพี่น้องเด้อพุ่นกระป้อมมันจับอยู่ทางเทิงพุ่นข้อยสิให้ทุกคนมันสิโดดเห็นบ่ทุกคนนี่
กระป้อมเบิ่ง
กระป้อมพี่มันสิโดดเลยพี่น้อง ฮะโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว มันตกใจเลยเนาะมันว่าเฮาสินะมัน เงียบจิ๊บเลยพี่น้อง น่าจะแห้งบ่ถึง ใกล้สิตกแล้ว ก็คือเนาะสาเหตุที่เฮามาเคาะนี่ก็คือเฮาจะต้องใส่อิหยัง แฮงสั่นสะเทือนอ่าพี่น้องเฮาจะต้อง <laughs> เคาะให้มันต้นไม้ตีแห้งๆนะมันก็จะตกลงมา แต่อันนี้ค่อยเคาะบ่แห้งติบ่ มันบ่มีต้นนี้สงสัยเขาเจ้าเคาะเลยไปต้นไม้
นี่พี่น้องต้นนี้เป็นต้นไม้
อลาง ต้นนี้มันก็มักอยู่มันก็คือต้นไม้กระถินแหละต้น บ่มีวี่แวว ตกแล้วพี่น้อง เคาะอีกเคาะอีก เงียบ ที่จริง ที่จริงมันก็น่าจะมีลายแหละแต่ว่าเฮาเคาะแล้วแห้งเฮาบ่ถึงมันเป็นต้นไม้ใหญ่เติบ เคาะต้นนี้ ເຮົາຈະຕ້ອງເບິ່ງດີໆເນາະ เวลาเฮาเคาะแล้วมันจะตก ถ้ามีสองสามคนมาเคาะนำกันนี่ น่าจะได้หลายเนาะ เพราะว่ามีหลายคนแน่เด้ เวลาเฮาเคาะมันจะบินลง แต่ว่าข้อยเคาะผู้เดียวข้อยจะต้องฟังเสียงเอาเนาะ ฟังเสียงมันตกกับฟังเสียงปีกมันบิน เงียบกิ๊บ ได้ยินแต่เสียงบินนะบ่เห็น ก็เลยแบบเฮาเคาะเฮาบ่ได้เบิ่ง เคยได้ยินเสียงบินกินพูด หากบ่เห็นจักอยู่แจใด ไปแล้วบ่ทันซ้ำ อ่าไปจับต้นนั้นเดี๋ยวค่อยนำไป เมื่อยเมื่อยทุกคน เลาะเลาะเคาะตากแดดก็คือเนาะ อันถึงว่าอากาศจะครึ้มก็เนาะมันสวยแล้ว มันคือสวยคือตอนนี้ประมาณน่าจะเป็นสิบเอ็ด สิบสองโมงแล้ว แมงคับมันจะบินเนาะหลายอยู่แมงคับแต่เวลาเราเคาะแล้วมันจะบินเนาะปีกมันแห้งเนาะ อ่าทางที่ดีก็คือเราควรมาเคาะแต่เช้าประมาณหกโมงเจ็ดโมงเนาะ ตอนน้ำหมอกยังบ่ทันแห้งเนาะปีกมันบ่แห้งแล้วมันก็จะบ่บินไป โอ้ยเมื่อยพี่น้อง ไปหมดแล้ว บินไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิดแล้ว ไล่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 มันแดดได้เนี่ยเวลาเราดึกอะ มันจะบิน คันเรามาเคาะแต่เช้าๆมันจะได้อยู่ แมงคับบักหลายๆ ดึกบ่ได้แน่แตกไปวุ่นๆพี่น้อง เดี๋ยวข้อยจะดึกใหม่ ดึกแห้งๆเอาจนอันมันบินบ่ได้ มันสวยแล้วเราต้องใส่สูตรนี้พี่น้องเอ้ยไปไม่ค่อนต้องช่วยเองเลยจ้ะรู้ว่ามันตกใช่ไหมพี่น้องเอ้ยได้เพิ่มอีกแล้วสองตัวได้อีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง นี่แมงคับทุกคนนี่แมงคับเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยคันเฮามาหลายคนแค่ไหนซอยแนมซอยกันมันจึงเห็น อันนี้เฮามาผู้เดียวเฮาต้องแนมทั้งแนมทั้งเคาะเมื่อยพี่น้องเอ้ยหาก็ได้แมงคับน้อยหนึ่งนี่เดี๋ยวจะปิ่นให้เบิ่งเดี๋ยวจะสลาวให้เบิ่งพี่น้องก็ได้แมงคับน้อยหนึ่ง เดี๋ยวสิสลาวให้พัง เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว เคาะผู้เดียวเมื่อยแห้งอะดิ ได้ได้แมงคับอยู่กับบ่หลายตอนนี้ หนักไหมกับปานนั้นพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนบัดนี้ ไปจอบเบิ่งงัวบ่ฮู้ว่างัวสิลักกินข้าวหรือบ่ ปล่อยงัวปะไว้แล้วก็มาหาเคาะแมงคับ มาหลอกกินแคมนาตัวเอง เหือแตกเหือแตนน้ำแตกน้ำแตนพี่น้อง มาเคาะแมงคับจะน้ำแตกน้ำแตนแน่ เถียงแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งอันนี้ตอนนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งแมงคับเด้อพี่น้องนี่ อ่าหลายบ่คอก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 อ่า ค่อยสิเปิดให้ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องแทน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 ลุ้นนำกันเด้อโอ้ย มือเบื้องหนึ่งก็อันนั้นมันก็เลยว่าไขยาก ใส่มืออิหยังคือกันเนาะพี่น้องเนาะใส่มือเบื้องเดียวนี่บ่คักเลยแว่นเตอ เอาก้อยๆนี่พี่น้องแมงคับนี่ บ้านเจ้ามีบ่บ้านทุกเจ้าเคยมีบ่เอิ้นว่าหยังบ้านทุกเจ้านี่แมงคับเห็นบ่ทุกคนนี่ แมงคับเห็นบ่ทุกคนนี่ ตายอยู่ยื้อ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 อยู่พี่น้องมันอยู่ในของ เดี๋ยวค่อยจะปงลงอ่าถ่ายในของนะพี่น้องคืออยู่บ่นี่ เห็นบ่ทุกคนแมงคับตายยิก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 อยู่นี่ นี่พี่น้อง ได้บ่หลายปานใด ได้บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย ก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปหาปลาขอนเด้อพี่น้องเด้อปลาขอนตำเจนาเด้อ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้กันหน่อยเด้อกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะเห็นคลิปบ้านๆคลิปแบบอันชาวไร่ชาวนาเฮาอีกเด้อพี่น้องวิถีชีวิตบ้านนาเฮาบ๊ายบาย